สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปี๊บงาน Diy นะครับของร้าน Ad Shop นะครับ งานจะเป็นสแตนเลสเกรด201 นะครับ ขนาดจะมีตั้งแต่ไซส์ 30 เซนติเมตรนะครับ 38 เซนติเมตรนะครับ 44 เซนติเมตรแล้วก็ 50 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นไซส์ที่เลือกได้นะครับ ลองมาดูงานใกล้ๆนะครับ วันนี้ที่เอามารีวิวจะเป็นไซส์ 30 นะครับ คูณ 25 คูณ 25 นะครับ 30 คือหน้ากว้างนะครับ แล้วก็ 25 คือความลึกนะครับ แล้วก็ 25 อีกตัวหนึ่งคือความสูงนะครับ จะเป็นไซส์เล็กสุดเลยนะครับ จะมาพร้อมกับตัวชุดกุญแจนะครับ ให้ 2 ดอกนะครับ สามารถล็อกปี๊บได้นะครับ จะเป็นงาน DIY งานดิบนะครับ สามารถเอาไปติดสติกเกอร์ หรือ wrap สีเพิ่มได้ตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูงานใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นด้านในนะครับ ด้านในจะเจาะรูมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเอาไปยึดติดกับตัว rack มอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะมาพร้อมกับตัวชุดอะแดปเตอร์นะครับ เป็นตัวยึดตัวปี๊บติดกับตัว rack นะครับ มีมาให้2ชิ้นนะครับ แล้วก็มีชุดน็อตนะครับ น็อตสั้น น็อตยาวนะครับ ตัวผู้ตัวเมียชุดแหวนนะครับ เป็นตัวเสริมในการติดตั้งนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ เอาไป wrap ทำสีสวยงามติดสติกเกอร์นะครับ ตามใจชอบนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ